พูดถึงเอาย้อนไปตอนนู้นดีกว่าโพสต์ที่เราโพสต์เออหลายคนก็เอ๊ะ
เออหลายๆคนว่ารักร้าวหรืออะไร
รักร้าวหรือว่ายังไงเอาตอนพี่เต๋อก่อนอะไรเงี้ยคนโยง
พี่เต๋อเอานี้หนูเล่าให้ฟังหนูอยู่กับพี่เต๋อใช่ไหมคะหนูก็นั่งกินข้าวกันแล้วเพื่อนพี่เต๋อก็โทรมา
อ่า
ง้อยัง
เออ
พี่เต๋อก็ไม่ อะไรง้ออะไรหรอแฟนมึงอะ
เออ เออ
ง้อยัง
เออ
ง้ออะไร ไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรเงี้ย คือมันไม่ได้เกี่ยวกับความรักอะไรเลยค่ะแล้วก็ตัวพี่เต๋อเองก็ยังไม่รู้เรื่องแล้วก็งงมากๆแล้วตัวใหม่เองก็ไม่ได้โพสต์เกี่ยวกับความรักเลยทุกคนถ้าสมมติความรักใหม่มีปัญหาเนี่ย
อืม
ใหม่บอกทุกคนแน่นอนค่ะแต่ว่าตอนนี้ไม่มีอะไรเลย
อืม
เอาจริงแล้วที่เราโพสต์นั้นมันคือ
feel ไหนโลก
feel ไหนนะตอนนั้นอะ
มันคือ feel ที่ใหม่โพสต์เลยค่ะแล้วมันก็เป็นเหมือนเป็นเรื่องส่วนตัวที่ใหม่ก็แบบ ไม่ได้อยากลง detail มากเพราะว่าเอาจริงๆถ้าเล่าไปมันคงแบบ ทุกคนก็มีเรื่องราวในชีวิตตัวเองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใหม่เชื่อว่าทุกคนใช้ชีวิตก็มีเรื่องเครียดอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้อยากเอาเรื่องเครียดตัวเองไปให้แต่ก็แค่แบบระบายหน่อยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม อืม
เรารู้สึกว่า การที่เราเก็บความรู้สึกตัวเองไว้เยอะๆอะค่ะ
อืม
กับการที่เพราะเราคิดว่าเราโอเคมากๆอะผลสุดท้ายมันจะไม่ใช่ผลดีค่ะสำหรับใหม่นะคนอื่นเป็นยังไงใหม่ไม่รู้แต่ว่าตอนนี้ใหม่รู้สึกว่าใหม่ควรจะให้ทุกคนได้รู้รับรู้ถึงความรู้สึกของตัวเองไม่ใช่ว่าทางโซเชียลอย่างเดียวหมายถึงว่าใหม่ก็จะคุยกับเพื่อนใหม่มากขึ้นใหม่ก็จะคุยกับครอบครัวหรือแฟนใหม่มากขึ้นว่าโอเคนะ
อ่า อืม
moment นี้ใหม่อารมณ์ตอนนี้เป็นยังไงความรู้สึกเป็นอะไร
เออ
แต่ช่วงนั้น
แต่เราไม่ได้คุยกับพี่เต๋อก่อนถูกไหมก่อนโอน
เพื่อนก็โทรมา
เออ
ง้อยังง้อยังอะไรง้ออะไรไม่ได้โกรธกันเลย
อย่างพอมีข่าวออกมาใหม่ตกใจไหมใหม่กับพี่เต๋อตกใจไหมว่าเอ้า
พี่ก้าวตกใจกว่าค่ะเพราะคนโทรถามพี่ก้าวเยอะมากแล้วก็แบบพี่ๆที่แบบ
เออ
พี่ๆแล้วก็เพื่อนสนิทใหม่ก็มาโทรมากันแบบคือเขาไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอ่ะเขาไม่อยากให้
อืมอืมอืม อ่า อ่าอ่า เลิกการมีปัญหา
เลิกกันเขาไม่อยากให้ทะเลาะกันอะไรเงี้ยทำไมก็บอกมันไม่ได้เกี่ยวกับความรักเลยแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องความรักอะไรเงี้ยแต่มันคือเหมือนทุกคนอาจจะเข้าใจแล้วใหม่ก็บอกพี่เต๋อว่าพี่เต๋อมันเกี่ยวกับความรักตรงไหนใหม่แค่พูดว่าแบบถ้ามันหมดใจแล้วมันก็หมดใจพี่เต๋อหันมา
เออ จ้ะ เออ
ใจ
ไม่เกี่ยวกับใจไง
โคตรความรักเลย
ใจ
<laughs> แสดงว่าก่อนโพสต์ก็
ไม่เกี่ยวกับใจไง
ก่อนโพสต์ไม่ได้คิดว่าจะโยงอ๋อ
no เขาเป็นคนที่ เขาไม่ได้คิดพอเราพิมพ์อะไรไปเราจะไม่ได้คิดแบบ
เออ
เราไม่ได้คิดถี่ถ้วนขนาดว่าเอ้ยคำนี้มันเหมือนความรักเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แค่ความรู้สึกเราตอนนั้น
ใช่พอใหม่โพสไปแล้วแบบใหม่ก็ไปบอกพี่เต๋อว่ามันไม่เห็นจะเหมือนความรักเลยพี่อะไรเงี้ยแล้วพี่เต๋อก็บอก พี่เข้าใจทำไมทุกคนคิดอย่างนั้นนะอะไรเงี้ย
แต่ช่วงนั้นคำคมต่างๆก็มากันหลายโพสต์เหมือนกันใหม่
น้อง มีตลอดอยู่แล้วค่ะแต่อย่าเรียกว่าคำคมเลยค่ะไม่ได้แบบ
เออ
smart ขนาดนั้นแต่ก็จะเป็นหลายๆอย่างช่วงนี้เขียนหรอ
อย่างช่วงนั้นมีช่วงหนึ่ง
ช่วงนั้นเออ
มีช่วง
เรื่องโซเชียลด้วย
มีช่วง
เรื่องโซเชียลเรื่อง
อะไรด้วยคนคิดกับเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใช
เอ่อ
ใช่ช่วงนั้นจะช่วงที่แบบออกมาแก้ข่าวช่วงดราม่าหนักๆอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีช่วงนั้นแต่ว่า
เออ
ช่วงนี้ก็เพลาๆแล้วค่ะทุกคนกลับมาแบบมีสติแล้วก็โอเคละเริ่มดีเริ่มดี
เหมือนเราเหมือนว่าโพสต์เรื่องปรึกษาเรื่องจะฟ้องคนที่แบบเข้ามาบูลลี่เข้ามาดูเรื่องของรูปร่าง
ผลสุดท้ายได้คำตอบว่าอะไรรู้ไหม
ว่า
ว่า
การจากเพื่อนๆที่เคยฟ้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็จะบอกว่าแบบ การทำอย่างนั้นน่ะมันพลังลบมากเลยนะผลสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราได้รับกลับมามันไม่ได้สิ่งที่เราต้องการหรอก
อืม
อืม
ใช่ค่ะก็คือสมมุติเราฟ้องอย่างเงี้ยมีเรื่องใหม่ก็ได้อีกอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือตอนนั้นเหมือนว่าเราโดนหนักใช่ไหมเรื่องที่แบบเออบูลลี่เราเรื่องว่าเรื่องผอมเรื่องอะไรเยอะใช่ไหมมันทำให้เรานอยเลยใช่ไหมล่ะ อย่าร้องไห้นะลูก
แสดงว่ามีผล
โอ
มัน
้
โหดใช่ไหม
คือใหม่อะไม่คือใหม่ตัวใหม่เองเนี่ยใหม่แค่รู้สึกว่า มีคอมเมนต์เยอะใช่ไหมแล้วเราก็ไม่อยากรู้สึกว่าเราอยากให้ค่าเขาขนาดที่แบบเรามาเกลียดร่างกายตัวเองอะเหมือนเราต้องมาถามตัวเองว่า
เออ
เราต้องมาปกปิดร่างกายตัวเองเพราะว่าเราไม่ชอบตัวเองแล้วเพราะว่าคนอื่นไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะผอมหรือจะอ้วนนะคะคือแบบอย่าให้คำพูดคนอื่นมาทำให้เราต้องเกลียดร่างกายของเราเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือหมายว่าทุกคนก็ perfect ในแบบตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเราออกมาโพสต์เตือนสติทั้งตัวเราและตัวเขา
ก็โพสต์ เชิงแบบเหมือนใหม่ก็อยากให้กำลังใจด้วยนะ
อืม
คนที่โดนเหมือนใหม่อะ
อืม
ว่าแบบ ว่าการที่เราไปจัดคนไปบอกว่าเขาอ้วนเขาผอมเขาอวบทำไมช่วงนี้หน้าแก่ทำไมช่วงนี้มันไม่ใช่สิ่งที่เราควรจะทักกันเป็นสิ่งแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าเราสนิทกันก่อนสักนิดนึงแล้วก็แบบ ค่อยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเหมือนถ้าพี่ๆอย่างเงี้ยเจอหนูมาเป็น10 ปี5 ปีอย่างเงี้ยแล้วถามใหม่ช่วงนี้ใหม่เป็นอะไรทำไมแบบสู้อย่างเงี้ยใหม่จะไม่มองว่าพี่บูลลี่หนูแต่ใหม่จะมองว่าพี่เป็นห่วงแต่ถ้าสมมติคนในอินเทอร์เน็ตแบบ เขาพิมพ์กัน
สนุกมือไปหน่อย
มันเหลือเกิน
โหสนุกมาก สนุกมากจริงๆแต่บางทีมันทำร้ายจิตใจคนอื่นค่ะใช่
เรารับมือยังไงคะตอนนี้เอง
ตอนนี้เหรอคะ ไม่อ่านค่ะ
อืม
ซึ่งทุกคนก็เตือนหนูอยู่แล้วเพื่อนๆรอบตัวก็คือเตือนใหม่อยู่แล้วว่าแบบอย่าอ่านแต่เราก็ทำตัวว่าเป็นผู้หญิงเข้มแข็งว่าเราอ่านได้แต่
มีแนวคิดปิดคอมเมนต์อะไรอย่างงี้ไหมคะ
ไม่ปิดคอมเมนต์ค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าแบบก็อยากให้เขาคอมเมนต์ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแบบหมายถึงว่า
เออ อืม
ให้คนคอมเมนต์แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีคนที่มาบอกว่าสิ่งที่ทำมันไม่ถูกนะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็จะสอนกันเองอ่ะแล้วก็ อย่าสำหรับใหม่ถ้าใหม่จิตใจไม่แข็งแรงก็อย่าอ่านคอมเมนต์
เป็นไร
แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่
แต่มือเราก็คือ
อ่านอยู่
ตอนนี้เราแข็งแรงหรือยัง
เราติดตัวสอบ
<laughs> ก็ดีขึ้นนะคะก็ดีขึ้นค่ะก็แบบก็ดีขึ้นค่ะ
ทนได้กับ
ถ้าไม่หยุด
บางคอมเมนต์ใช่ไหมแบบว่าสภาพเราแบบแข็งแรงขึ้นกับการที่สามารถอ่านได้กับบางคอมเมนต์ที่มันทำร้ายจิตใจเรา ไหม
ไม่อ่านช่วงนี้ไม่ค่อยอ่านใช่เพราะว่า
ไม่อ่านเลยดีกว่า
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงนี้แหละมั้งคะที่เกี่ยวกับเรื่องหุ่นหนักๆใช่ไหมคะ แล้วเหมือนมันอยู่ใน Facebook หรืออะไรสักอย่างแต่ใหม่ก็ไม่กล้าเข้าไปดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่กล้าเข้าไปอ่าน
แล้วมันทำให้เราแบบจิตใจดีขึ้นไหม
มันทำให้หนูต้องแบบรู้สึกว่า คือใหม่อ่ะพยายามที่จะ เขาเรียกว่าอะไร please คนนะคะ พยายามทำในสิ่งที่ทุกคนต้องการพยายามทำให้ทุกคนแบบ
พอใจ
พอใจในตัวเรามากที่สุดอะไรเงี้ยค่ะก็ตอนนี้ก็เลยคิดว่า เพิ่มน้ำหนักค่ะ
คือจะ
เราอยาก
นี่
เราทำยอม
จะแบบ
ยอมยอมยอมเพิ่มน้ำหนักตัวเองเลยเหรอคะ
คือที่จริงอะใหม่อะเพิ่มมาตลอดแล้วทุกคนใหม่เพิ่มมาตลอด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 เลย แต่จะเพิ่มต่อไปค่ะ
เห็นใหม่โพสต์เรื่องการกินด้วยเนาะหลังๆ
ขึ้นมายังตอนเนี้ย
ใช่ค่ะคือใหม่ก็อยากจะบอกทุกคนว่าแบบ
มาแบบ
ใหม่ ใหม่ไม่อยากให้ทุกคนคือไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะใหม่กินข้าวทุกมื้ออิ่มมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือกินจนท้องจะแตกคือแบบเหมือนแบบเพื่อจะให้ตัวมันใหญ่ขึ้นแล้วค่ะ
คือเราออกกำลังกายเยอะใช่ไหมมันก็เลยดูแบบ
แล้ว
ใหม่ว่าน่าจะทำงานเยอะค่ะบวกกับเป็นคนที่แบบ อาจจะคิดเยอะเผาผลาญดีอะไรอย่างเงี้ยด้วยหลายๆอย่างมันก็เลยช่วยทำให้แบบ
อืม
สัมผัสง่าย
ค่ะ
เรายอมเพิ่มน้ำหนักเพื่อให้คนอื่นพอใจแต่ตัวเราเองเหรอคะเรามีความสุขเหรอ
แต่ที่จริงใหม่ก็รู้สึกว่าใหม่ไม่ควรแต่ว่ามันก็ต้องทำอะค่ะเพราะ ความสบายใจของทุกคนด้วยเนาะ
อืม น้องใหม่ตั้งใจจะให้แบบเพิ่มขึ้นประมาณไหนลูกสองสามโล
หนูก็ไม่รู้ว่าพอประมาณไหนถึงเรียกว่าพอใจ
เอาพอใจตัวเองดีกว่า
มันต้องพอใจกับคนเห็นหรือพอใจเรา
คือตอนนี้ก็เราก็ไม่รู้ไงคะคือบางทีเรารู้สึกว่า
เออ
เราเดี๋ยวเราขึ้นไปเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งเขาบอกว่าเราเริ่มอวบอ่ะอันนั้นนะคงแบบโอเคละมั้งอะไรเงี้ย
โอ้ยก็เหนื่อยลดอีกนะลูก
แม่หนูก็ไม่รู้คือเรารู้สึกว่าเราพยายามทำให้ทุกคนสบายใจแล้วก็ดีใจมากกว่าเลยนะ
อืม
แล้วใจเรามันที่รู้สึก
ก็
มันฝืนไหม
ว่าเราจะพอใจกับหุ่นของเราประมาณนี้อยู่แล้วแบบ
จริงๆหนูก็ชอบตัวเองแบบนี้นะแต่ว่าถ้าสมมติว่าแบบ
เออ
ใครรู้สึกว่าอยากให้แบบอ้วนขึ้นเดี๋ยวจะทำให้ได้ค่ะแต่ว่าก็จะไม่แบบไม่ได้เยอะมากจนเกินไปนะคะทุกคนเพราะว่ามันก็ยังต้องมีแบบงานที่เรารับผิดชอบอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่กับแบบ social detox ไหมแบบวันหนึ่งฉันไม่เล่นโทรไม่ติดไม่จับโทรศัพท์เลยอะไรเงี้ย
ไม่ได้เลยเดี๋ยวเรียวมีโกรธ
โอเค โอเค
ต้องจับทั้งวันเลย
เราต้องจับหน่อย
ต้องจับเรียวมีเพราะเป็นพรีเซนเตอร์ social detox ไม่ได
ไม่
มันเลิศ
้
ได้
มาก
แต่เรียวมีหลายฟังก์ชันลูก
หนูได้กำลังใจ
เนี่ยแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ดูว่าผอมหรือเปล่า
เออ
ดึงตัวให้อ้วนขึ้นหน่อยสิอาจจะได้ดูอ้วนแล้วช่วงนี้อะไรเงี้ย
ไม่แต่บางข่าวก็บอกว่าการที่เราโพสต์แบบคำคมเสียใจแกมันเกี่ยวกับเรื่องงานต่างๆอะไรเงี้ย
ที่หลุดไปอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวไหม
จริง
เรื่องพรี
ลูก
ไหมอ่ะมีทำไมมีกระแส
เซนเตอร์อะไรเงี้ย
ใหม่งงมากอันนี้มาจากไหนอ่ะ
นี้มา อืม
เขาก็ลือกันมาแล้วลูก
อ่
อยาก
คอมเมนต์
า
รู้มากอยาก
กันมา
อ๋อนอยเพราะหลุดพรีเซนเตอร์หลายตัวจริงไหม
รู้มาก อยากรู้มากมาจากไหนหาคำตอบให้หนูก่อนว่ามาจากใคร
อ่า อ่า
คือเรา
ถ้ามาจากคนที่ไม่อคติกับหนูหนูจะตอบ
อ่า
ถ้ามาจากคนที่อคติกับหนูหนูจะรู้สึกว่า หนูไม่รู้เหมือนกันว่าใช่หนูหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยหรือจะใช่
อืม เออแสดงว่าก็รู้แหละว่ามาจากใคร
ก็อยากให้พี่ๆบอกเลยดีกว่าว่ามาจากใครเพราะว่าหนูรู้สึกว่าการที่เราจะเชื่ออะไรสักอย่างเนี่ยทุกคนมันจะต้อง
อืม
มาจากสิ่งที่มันถูกต้องแล้วก็มาจาก สิ่งที่ไม่ใช่อคติอะไรเงี้ย
อ่า
ไม่กลัวไหมอะกับการที่มันมีข่าวมาเงี้ยเหมือนเป็นการปล่อยข่าวแล้วมัน discredit เราอะ
หนูรู้ว่ามันมีอยู่แล้ว
อืม
เออ
ซึ่งหนูเชื่อว่าพี่ๆทุกคนตรงนี้ก็รู้แต่หนูทำอะไรไม่ได้ <laughs>
เออ
กับบางคนที่เขาเสพข่าวชาวบ้านอะไรเงี้ยภาษีภาษาที่เขาไม่รู้อะไรเงี้ยทำไงอะ
ข้ามได้เนาะข้าม
ก็ คือมันมีอย่างนี้อยู่จริง ๆนะคะ ทุกคนในเขาเรียกว่าอะไรในการทำงาน มันมีอยู่แล้วค่ะ แล้วซึ่งของใหม่เนี่ย มองมาเนี่ยถ้ามองซูมออกไปไกลๆนะแล้วมองมาจะเห็นเลยว่ามันเกิดอะไรกันอยู่ มันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันคือใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะรู้อยู่แล้วแต่ว่าก็เอาแต่ที่ทุกคนสบายใจว่าอยากจะเสพอะไร แต่ถ้าถามใหม่นะใหม่ไม่อยากให้เสพ
อืมให้ใช้วิจารณญาณก่อน
ใช่เพราะว่ามันมีสื่อที่แบบดีๆ
อืม
แล้วก็
สวย
สวย รวยเก่ง
สวย
เออสาธุค่ะ
ทำประโยชน์และอยู่เคียงข้างนักแสดงเขาเรียกว่าเหมือนทำให้นักแสดงไม่ต้องมาเผชิญหน้ากับความเครียดในชีวิตอะ ซึ่งอันเนี้ยเราควรจะเสพแบบนี้มากกว่าถูกไหมคะมันดีกว่าที่เราจะต้องมาเสพกับคนที่ ค่ะ
ค่ะ
ก็ถ้าไม่อยากถ้ามาจากสื่อที่หมายว่ารู้อยู่แล้วว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็
ค่ะ
ตามนั้นดีกว่าค่ะ
พูดถึงทริปละบาหลีบ้างเห็นไปทำพิธีอะไรลูกมันยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
อ๋อมันคือ purify ceremony ค่ะพี่ๆ
เออเขาเรียกว่าอะไรภาษาไทยพูด
มันคือ ภาษาไทยมันก็คือเหมือนการ
ชำระล้างเออ
ชะล้าง ใช่กับ energy อะไรเงี้ยค่ะ
เออเออเออ
คือ โอ้เสียงเหินนะเมื่อกี้
เขาบอกมันศักดิ์สิทธิ์นะ <laughs> ตกอะไร
ตกที่
<laughs> เขาบอกมันศักดิ์สิทธิ์นะใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ ก็คือที่นั่นมีโอ้โหพระศักดิ์สิทธิ์มากเทพศักดิ์สิทธิ์มากก็คือ
อืม
แต่ที่ใหม่ไปนั่งตรงนั้นก็คือมันเหมือนเอาคลื่นทะเล มาซัดแล้วก็เหมือนชำระล้างอะไรเงี้ยให้กับจิตใจของเรากับโซของเราให้มันสบายอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
ให้มันเบาให้มันอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วมันดีขึ้นไหมใหม่
ทำไมพี่ตากล้องหาวอะคะ
แล้วมันดีขึ้นไหม
หนูเสียเซลล์มากเลยหนูน่าเบื่อใช่ไหม
แล้วมันดีขึ้นไหมพอเราทำแล้วอะ
หาวหาวแล้วแบบ sorry
มันดีขึ้นไหมพอเราทำแล้วอะ
เบาเลยค่ะเพราะเดินบันไดร้อยร้อยชั้น
เออ
ตัวเบา คือล้อเล่นนะคะ แต่ว่าที่จริงแล้วคือหมายว่ามันแบบ มันคือการที่เราได้นั่งสมาธิ
อืม
ตอน7 โมงเช้าแล้วก็ได้ทำพิธีแล้วเราได้อยู่กับตัวเอง
อืม
แล้วก็ได้รับแบบเหมือนเขาบอกว่าเวลาคนป่วยหรือคนเศร้าชอบไปทะเล
อืม อืม อืม
ก็เพราะว่าตรงนั้นนะมันไม่มีคลื่นสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีคลื่นอะไรที่มันมากวนสมองหรือว่ากวนร่างกาย
อืม
เขาก็เลยให้ไปตรงทะเลกันเยอะๆทุกคนเราชอบไปทะเลแล้วเราจะรู้สึกสบายอะค่ะ
เออ
รู้จักศาสตร์นี้
เพราะว่ามันจะแบบ มันจะไม่มีพวก เหมือนในกรุงเทพมันจะมีตึกมีเสาไฟมีอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อ่า
ก็ประมาณนั้นคนก็มันก็ช่วยได้เยอะค่ะ
รู้จักวิ
รู้จักศาสตร์นี้ได้ยังไงอะลูก
ทำยังไง
คือที่จริงมันเป็นแพ็กเกจอยู่ในโรงแรม
อ๋อก็คือ
แล้วหนูเห็นแล้วก็เขามีแบบมีพระมาด้วยอะไรเงี้ยค่ะใหม่ก็เลยแบบจองไปทำ
น่าสนใจ เออเอ๊ะมันเกี่ยวกับมูเตลูอะไรไหมลูก
มันไม่ถึงกับมูค่ะมันเป็นเหมือนประโยชน์ส่วนตัวที่เราเหมือนเราได้
น่าสนใจ อ่า
นั่งสมาธิได้แบบ ได้ทำความสะอาด
อ่า
จิตใจประมาณนั้นค่ะ เออ มันก็ดีมากๆค่ะ
แต่ทีนี้มีคนบอกว่าคิดถึงอยากบินมาหา ใช่ไหม อย่าบอกอย่างนี้สิ พี่เต๋อบอกคิดถึง
คิดถึงมาก คิดถึงทุกวัน
เออใครคิดถึงใครมากกว่ากัน
เราก็คิดถึงเนาะ
แต่มัน
เราห่าง
คิดถึงคิดถึง
ห่างกันไม่กี่วัน
กันบ่อยมากเลยนะช่วงหลัง
เท่ากัน เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูก็บินนะแม่
หรอ
ไปอีกแหละ
เอา
ไปอีกแล้ว
ใช่
พี่เต๋อทำไงอะเนี่ยอย่างเงี้ย
เล่นบาส
ไม่
เอ้ย
ไม่
ไม่หาวแล้วบอกเล่นบาส
ไม่หนีไปสักทีกันเผื่อได้
เล่นบาส
เออ
มีโอกาสได้ไปเที่ยวด้วยกัน
ไปด้วยอะไรของ
อยากให้ไปเหมือนกันค่ะแต่อย่างพี่เขาติดซีรีส์ก็เลยแบบว่าไม่ได้
อ๋อ ไป
อือหืออือหือไม่ได้นั่น
เขาก็ยังคงคลั่งรักเสมอต้นเสมอปลายเนาะ
ใช่
ใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะเสมอต้นเสมอปลายมากค่ะแล้วก็ มันยิ่งเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
แอบสงสารเขาไหมเราไม่
เออ
เล่าหรืออวด
ค่อยมี
เรา
เล่าหรืออวด
เรา
เมื่อกี้เล่าหรืออวด
อวด
เราสงสารเขาไหมอะใหม่ช่วงนี้เราแบบเอ้ยเขาคลั่งรักแต่ไม่ค่อยมีเวลาให้เขาเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อไม่เลยค่ะ
ไม่คือไม่สงสารเนาะ
ฮะ
ไม่สงสาร
สงสารพี่เต๋อเลย
อ๋อพี่ถามว่าอะไรนะคะ
สงสารพี่เต๋อไหมแบบ
สงสารพี่เต๋อไม้ที่แบบว่าเขาคลั่งรักแต่เราจะเวลาน้อย
แต่เราไม่มีเวลาให้เลยเรายุ่ง
อ๋อ
เราไม่สงสารใช่ไหม
ตลอด
ไม่เพราะหนูรู้สึกว่าเวลาห่างกันแล้วเจอกันทีมันแบบ
เอ้
มันยังไงมาเจอกันทีมาเจอกันยังไง
ย
มันเจอกันแล้วมันแบบมันแบบ
มันฟินกว่าเหรอ
มันคิดถึง
เออ
ทำไมแม่หัวเราะอย่างนั้นน่ะ
แม่แม่เขา
คิดอะไรกันล่ะ
เออ
มันเหมือนได้ชาร์จพลังใช่ไหมคะนานๆทีได้เจอกันชาร์จพลังเนาะ
แม่เขาโบราณลูก
ใช่ค่ะโอ้โหเข้าชาร์จเลยพุ่งเข้าเลยคือมันเหมือนแบบ พอมันไม่ได้เจอกันทุกวันมันจะแบบมันจะค่อนข้างมี space แล้วพอเจอกันทีมันจะมีเรื่องคุยเยอะมากแล้วมันก็จะแบบคิดถึงกันมันจะแบบ
มี moment ก่อนเหรอ ก่อน
6 ปีแล้วพี่
แสดงว่าใหม่ชอบ
ไม่ก่อนแล้วเหรอไม่ใช่ไม่ใช่
แสดงว่าใหม่ชอบ feel นี้ feel ที่แบบว่าคิดถึงกันมากๆอะไรเงี้ยแล้วมาเจอกันเนาะ
ใช่ค่ะใหม่แบบใหม่ ไม่เข้าหรอกแม่ โมโนอยู่ไหนอะเข้าปะ
โมโนอยู่นู่น
เข้าปะ
เข้าไป ได้ยินแต่เสียงพัดลมแล้วตอนเนี้ย
ขอโทษค่ะคือใหม่อะบอกตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าแบบถ้าทำงานก็คือทำงานเต็มที่เลยค่ะแล้วก็พอเวลาว่างเนี่ยค่อยมาเจอกัน ถ้าน้อยก็คือเข้าใจอะค่ะเข้าใจกันเพราะว่ายิ่งน้อยเวลาว่างก็ยิ่งน้อยก็ยิ่งดีค่ะคิดถึงกัน แต่น้อยมากแต่ถ้าใหม่อะถ้าน้อยมากไปอะใหม่จะเหมือนแบบ
รู้ตัวละ
ใหม่จะรู้ตัวว่าถ้ามันน้อยมันน้อยไปแล้วใหม่จะเริ่มแบบ พี่หนูไม่ได้แล้วมันคิดถึงแล้วอะ
โอ้ย
มากละ
สุดยอดแบบมาก
อันนี้เล่าหรืออวดนะ
เราหรืออวด
อันนี้เล่าหรืออวด
กดลิฟต์กลับบ้านก่อนนะคะ
อ่า ขอบคุณค่ะ